สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนชั่นสุดสัปดาห์อาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ครับ
อยู่กับพี่กอล์ฟประกรณ์พึ่งเนตรและผมสมชายมีเสนนะครับ ต้องบอกว่าเริ่ม
ครับ
ไตรมาสสุดท้ายของปี
ใช่ครับ
จะหมดปีแล้วนะครับ ต้องลุ้นกันในเรื่องเศรษฐกิจอย่างจริงจังแต่รู้สึกว่าเรื่องนึงไม่ต้องลุ้นและมาตามนัดเลยนะครับ
ครับ
เรื่องของการแถลงนโยบายนะครับไฮไลท์ ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลทำอะไรครับ
ครับ
ในนโยบายที่แถลงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห บอกว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่เรื่องสองเรื่องเลย
ใช่
เขากระโดงกับหัวสว
หัวสวครับ
โอ้โหทำไมเรียกว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ตอนแรกแถลงนโยบายเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีเนี่ยอ่านจบ
ครับ
ก็แน่นอนผู้นำฝ่ายค้านคุณเท้งนะณัฐพงศ์ก็อภิปราย
ครับ ครับ
ยังไม่ใช่ไฮไลท์
ครับ
ไฮไลท์มาตอนที่คุณทวีสอดส่อง
ใช่ครับ
และก็สสฝ่ายค้านจากเพื่อไทยจากพรรคประชาชนเนี่ยนะ
ครับ
เขาอภิปรายเรื่องเขากระโดงและก็สวนะครับจนร้อนฉ่า
ฮะ
ทั้งสภาทั้งสสน้ำเงินและก็สวน้ำเงิน
ครับ
ออกมาประท้วงกันรุ่นวาย
ใช่ครับวุ่นวายครับ
รู้สึกว่าจำกันได้สองเรื่องนี้นะ
<laughs> ครับ
ไปดูบรรยากาศที่ทำให้แบบว่าภาษาการเมืองก็บอกว่าไส้เดือนโดนขี้เถ้านะทำไมถึงร้อนขนาดนี้ไปดูบรรยากาศครับ
ครับ ครับ
หัวสว แล้วก็เรื่อง เขากระโดงซึ่งผมไม่มีอะไร คืออยากจะให้ท่านนายกกับคณะรัฐมนตรี ปล่อยให้ พนักงานสอบสวนก็ทำเพราะในเรื่องนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ
ท่านอดิศรเพียงเกตยกมือครับเชิญครับ
ไม่
ผมคิดว่าประเด็นที่กำลังพูดกันมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ทำหน้าที่เป็นประธานผมว่าหากพูดเรื่องหัวสวก็ผมไม่อยากให้ท่านนั่งเป็นประธานเพราะไม่เป็นกลางอย่างแน่นอนคือ
ผมผมกำลัง
ผู้ถูกกล่าวหา
วินิจฉัยครับ
ไม่ครับท่านไม่เป็นกลางท่านไม่ควรทำหน้าที่เป็นประธานวินิจฉัยเรื่องเขากระโดง
ท่านประธานครับ
หรือเรื่องหัวส
ก็
ท่านประธานที่เคารพครับ
วครับ
คือผม
ผมขอประท้วงครับ
ใครประท้วงอ่ะ ท่านพิสิทธิ์ครับเชิญครับ
อันนี้ผมอยากจะให้ผู้อภิปรายนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องในนี้นะครับขอให้ไปอภิปรายใน การประชุมสมัยต่อไปครับไม่ใช่สมัยนี้ครับวันนี้เรากำลังประชุมเรื่องคำแถลงนโยบายครับ
ท่านจะประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ในข้อห้า วงเล็บหนึ่ง ก็คือประธานที่ประชุมรัฐสภาต้องวางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่
ผมผมเป็นกลางอยู่นะครับเนี่ย มันไม่ใช่ไม่เป็นกลาง
ค่ะท่านประธานคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ
ขอให้เข้าประเด็นครับ
เรียนก่อประท้วงค่ะท่านผู้ประท้วงค่ะในกระบวนการอันนี้รัฐบาลจะสามารถดำเนินการได้อย่างไรในเมื่อบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มันเข้าไปพัวพันอยู่ในคดีความต่างๆแล้วท่านผู้อภิปรายก็ได้พูดถึงท่านประธาน เพราะว่าท่านประธานนั้นก็มีชื่ออยู่ในผู้ที่ถูกกล่าวหาส องร้อยยี่สิบเก้า ชื่อ ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีหัวสว
เดี๋ยวขอขอให้สสแนนสสแนนประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานคะ
ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
ท่านท่านประธานคะดิฉันยัง
ท่านสสแนนประท้วงอยู่ครับเชิญท่านสสแนนครับ
ประท้วงไม่เสร็จทำไมท่านถึงให้ท่านเนินมาประท้วงซ้อนล่ะคะ
เชิญครับเชิญท่านสสแนน
ดิฉันดิฉันประท้วงยังไม่เสร็จค่ะท่านประธานต้องให้ดิฉันประท้วงให้เสร็จก่อน
ประท้วงครับ เสร็จแล้วครับของอาจารย์ของอาจารย์เสร็จแล้วครับ
แล้วท่านวินิจฉัยค่ะ ท่านต้องวางตัวเป็นกลางค่ะ
ท่านสสแนนเชิญครับ
ณ
ท่านประธานท่านประธานที่เคารพคะแนนปวีณาสมชา
ณตรงนี้ท่านเริ่มวางตัว
เดี๋ยวเชิญอาจารย์นั่งลงครับ เชิญอาจารย์นั่งลงก่อนครับเชิญท่านสสสสแนนพูดครับเชิญครับ
สิ่งที่ท่านประท้วงนั้นหรือสิ่งที่ท่านอภิปรายนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องของมีชื่อพัวพันท่านคะ ท่านผู้อภิปรายก็จะไม่มีสิทธิ์อภิปรายเช่นเดียวกันค่ะเพราะชื่อของท่านก็ได้ถูกศาลสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแล ไว้ส่วนหนึ่งนะคะท่านประธาน
บรรยากาศเมื่อสักครู่นะครับผมก็คิดว่าก็เริ่มจะดูเดือดประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสังคมข้างนอกเนี่ยประชาชนเนี่ยก็จับตาดูทั้งสองเรื่องที่ท่านทวีได้อภิปรายไปดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า วางใจเป็นกลางแล้วก็ใจกว้างกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอภิปรายข้อมูลอะไรกันไปแล้วเนี่ยท่านนายกหรือท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาลุกขึ้นมาชี้แจงนะว่า จะมีหลักประกันอะไรที่จะทำให้ประชาชนสังคมเนี่ยเชื่อได้ว่าจะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของสองกรณีดังกล่าวผมคิดว่าถ้าเราใจกว้างอดทนฟังกันสักนิดนึงเนี่ยการประชุมมันก็จะเป็นไปกันได้อย่างราบรื่นนะครับท่าน
ครับ
เห็นไหมบรรยากาศเนี่ยโอ้โห
ครับ
ไม่ได้แบบเรื่องอื่นเนี่ยรู้สึกไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้มีประท้วงกันแบบนี้และอันนี้แท็กแท็กทีมเลย
ไม่ได้มาทวง อ่า
คือทั้งรัฐบาลทั้งสวด้วยนะครับครับ
สวก็บอกแล้วสีน้ำเงิน
อืม
นะสีน้ำเงินทั้งการเมืองสีน้ำเงินทั้งสวนะครับออกมาประท้วงคุณเอาที่คุณทวีนะผู้อภิปรายเดิมเรื่องเขากระโดงตั้งแต่ต้นนู้นนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ตั้งแต่คุณศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมตอนนั้นนะครับ
ครับ อืม
คุณทวีคราวนี้มาไฮไลท์เรื่องอะไรครับ
ครับก็มาขมวดประเด็นครับจริงๆก็โยงกับนโยบายรัฐบาลเพราะนโยบายรัฐบาลไปเขียนเรื่องหลักนิติธรรมเอาไว้ฮะ
ครับ อืม ครับอืม
แกก็บอกว่าถ้าเคารพหลักนิติธรรมต้องเคารพคำพิพากษาฮะเพราะ
อืม
คดีเขากระโดงเนี่ยมีคำพิพากษาเก้าฉบับฮะ
อืม
ผู้พิพากษาที่เป็นองค์คณะเนี่ยยี่สิบสี่คนรวมแล้วนะครับ
อืม
ชี้ชัดอยู่แล้วว่าที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวาเป็นของการรถไฟ
อ่า
ส่วนเอกสารสิทธิ์ที่มีอยู่เนี่ยออกทับที่ดินของการรถไฟโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ต่อมาศาลปกครอง สามสิบ มีนา หกหก มีคำสั่งให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตามมาตรา หกสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายที่ดินฮะ
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าไม่ทำซึ่งตอนนี้ยังไม่ทำ
อืม
นะครับก็บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยนั่งนายกควบ รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย ถ้าไปสั่งยุติการเพิกถอนเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายบ่อนทำลายหลักนิติธรรมฮะ
อ่า ครับเพราะว่าที่ทำไมบอกว่าในฐานะมหาดไทยเพราะมหาดไทยคุมกรมที่ดิน
ครับ
นะคุมกรมที่ดินถ้าถ้าไปสั่งให้ยุติ
ใช่ฮะ ครับ
นะก็นั่นแล้วก็เรื่องนี้คุณทวีบอกว่าเป็นการทำลายนิติกรรม แล้วก็เป็นคำเหลื่อมล้ำทางนโยบายเลยเหรอ
เหลือล้ำทางนโยบายใช่ครับเพราะว่าคำพิพากษาเขียนไว้ว่าที่ดินนี้
อืม
รัชกาลที่หกฮะพระราชทานให้
ครับ อืม
นะครับวันนี้เราจะไปช่วงชิงมาเชียวหรือเนี่ยตั้งคำถามนะครับ
อืม แล้วก็โดนประท้วงหนักเลยนะ
ใช่โดนกระท้วงหนักที่สุดในวันนี้ในวันที่อภิปรายฮะเพราะว่าไปตั้งฉายาว่านโยบายของคนโกหก
อ่า อ่า อ่า
อ่านะฮะ
อ่าไปดูไฮไลท์ที่คุณทวีสอดส่องอภิปรายวันนั้นครับ
ครับ
รถไฟเนี่ย เกิดมาก่อนประมวลกฎหมายที่ดิน ประมวลกฎหมายที่ดินมาตราสิบ บอกเลยว่าที่ดินที่เกิดมาก่อนนั้น ไม่ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินไป แล้วยังบอกว่าที่หวงห้าม จะไม่สามารถมาออกเอกสารสิทธิ์ได้ ท่านครับ ปรากฏว่า เมื่อผู้พิพากษาทั้งยี่สิบสี่คน ได้ผ่านการตัดสิน จำนวนเก้าคำพิพากษา บอกว่าที่ดินนี้ เป็นที่ดินของการรถไฟ โดยเฉพาะเขียนไว้ในนั้นแทบน้ำตาไหล ล้นเกล้ารัชกาลที่หกพระราชทานให้ นะ วันนี้เราจะไปช่วงชิงที่นี้มาเชียวหรือคนที่อยู่ในคอรมอแล้วก็เป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ย ในความผิดฐานอ้างยี่หรือความผิดฐานฟอกเงินเนี่ย ซึ่งผมคิดว่า มหันตภัยที่อันตรายที่สุดที่ทำลายระบบประชาธิปไตยครั้งนี้ คือแม้ สภาเราเนี่ยเมื่อก่อนเรามีสภาสองน้ำคือสวมาจากการแต่งตั้ง แต่วันนี้เราเป็นสภาที่สวมาจากการเลือกตั้งแต่ปรากฏว่า ในหลักฐานนั้น ซึ่งผมไม่พูดถึง ปรากฏว่าในโพยหัวเนี่ยถ้าได้เอารูปไปดูทุกคนเหมือนเปิดหีบบัตรเนี่ย ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่เลือกเนี่ยไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถ
ดูตอนอภิปรายเรื่องหัวสวนะ
ครับ
คนที่นั่งเป็นประธานคือคุณมงคล
สุรสัจจะ
อ่าซึ่ง
ครับ
คุณทวีบอกว่ามีรายชื่อที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนที่สาม
ใช่ครับ มีการพูดเลยนะฮะพูดในสภาเลยนะครับ
แก เออ เออนั่งอึ้งเลย
ครับ
นั่งคือรู้อยู่แล้วว่าเขาพูดนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ คุณทวีบอกว่ามีรัฐมนตรี หกถึงเจ็ด คนนะ
ใช่ครับ
ที่โยงเกี่ยวโยงกับเรื่องของการหัวสว
ครับ ซึ่งก็คือคือ
แน่นอนก็ต้องคือภูมิใจไทย
ใช่ครับคือตอนนี้เป็นรัฐบาลกันหมด
ครับ
ก็เลยตั้งคำถามว่าเหมาะหรือไม่ที่ไปนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีฮะ
อืม ครับ คือ หกเจ็ด คนนี้เนี่ยอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ สองร้อยยี่สิบเก้า คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วด้วยนะครับเป็นคนในครม.เนี่ยเกี่ยวข้องแล้วก็ยังไปเกี่ยวข้องในสำนวนที่
ครับอืม
ดี เอส ไอทำก็คือคดี
ครับ อ่า
ฐานอ้างยี่และฟอกเงินครับ
แล้วไปเรียกร้องรัฐบาลเนี่ยอย่าไปแทรกแซงคดีนะ
ใช่ครับ
อุ้ยเขาแทรกแซงตั้งแต่ก่อนเป็นก่อนตั้งครม.เสร็จแล้วคุณทวี
ครับ
นะผมว่าคุณทวีก็รู้นะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าตอนที่ตอนนั้นยังเป็นรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมก็รู้แหละ
ครับ
ว่ามีการเบรก
อืม
ไปแล้ว
ใช่ครับ
นะนะ
อ่ะแต่ทางฝ่ายทางฝ่ายภูมิใจไทยเขาก็อ้างว่าคนที่แทรกแซงน่ะคือคุณทวีเพราะว่าโดนศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ว่ากันไปนะครับ
และ ครับ อ่า อ่าครับ แล้วก็ขณะที่ อีกคนหนึ่งนะครับคุณจิราพรสินธุไพรสสน้ำเนี่ยนะ
ครับ
ยกเรื่องเขากระโดงหัวสวนะครับถล่มคุณอนุทินอีกนะฮะ
ครับ ใช่ครับบอกว่าประชาชนอยากรู้ท่าทีรัฐบาลต่อสองเรื่องนี้แหละครับ
คุณน้ำว่าไงฮะ ครับ อืม
ที่เกี่ยวพันกับทั้งตัวนายกโดยตรงและตัวรัฐมนตรีอีกหลายคนนะครับสิ่งที่สังคมได้ยินทุกวันนี้บอกว่าโดนกลั่นแกล้ง
ครับ ครับ อืม อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แล้วก็จะกลายเป็นการส่งสัญญาณกดดันข้าราชการผู้ทำคดีหรือไม่ขัดกับคำประกาศที่ว่าจะยึดหลักนิติธรรมครับ
ครับ อ่าขณะที่คุณอนุทินน่ะ
ครับ
ก็ลุกขึ้นตอบโต้นะฮะ
ใช่ครับ
ลุกขึ้นตอบโต้บอกว่า คดีเขากระโดงและวสวเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องกกต
ครับ
นะดำเนินการ
อ่า
เขากระโดงก็มาไอ้ที่ดินกับการรถไฟไปนะ
แล้วก็ย้อนฮะบอกว่ามีแต่รัฐบาลท่านนะคือรัฐบาลของคุณน้ำเนี่ยคือรัฐบาลนายกแพทองธารเนี่ยที่ไปสั่งให้
อ่า อ่า แพทองธาร
ดี เอส ไอ ทำแล้วก็ไปติดขัดข้อกฎหมาย
อ่านะครับ
อ่านะฮะ ก็เลยบอกว่ายืนยันว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายรวมถึงคดีเขากระโดงด้วยขอให้มั่นใจว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดครับ
ครับ ไปดูวิวาทะระหว่างคุณน้ำกับคุณหนูครับ
ครับ
นี่ก็เท่ากับเป็นการแถลงนโยบายกับข้าราชการแล้วนะคะว่าถ้าใครทำคดีฮั้วสวใครทำคดีเขากระโดงต่อก็เท่ากับเป็นการกลั่นแกล้งนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ชัดเจนครับ ถ้าท่านอยากจะฟังอีกครั้ง ผมก็จะบอกให้ท่านฟังอีกครั้ง แล้วท่านจำไว้ด้วยนะว่าผมพูดแล้ว ว่าผมจะไม่มีวันใช้อำนาจหน้าที่ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลทุกกระทรวงในรัฐบาลนี้ ไปให้พวกเขาช่วยเหลือ ใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมาย แล้วก็อีกคำต้องท่านต้องถอนคำพูดนะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับ ผมยังไม่ได้เป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยท่านบอกนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ต้องหาของ ดี เอส ไอ ท่านเรียกอธิบดี ดี เอส ไอ ท่านยุทธนาแพรดำ มาตรงนี้เลย และให้ท่านถามท่านยุทธนาแพรดำว่าผมเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า
เพื่อความสบายใจดิฉันถอนคำพูดว่าผู้ต้องหาแต่เป็นผู้ที่พัวพันในคดีแล้วก็สอที่จะเข้ามายุบคดีหรือไม่ค่ะ
ก็ดูเดือด
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ดูเดือดแค่นี้นะครับแล้วก็ยังมีบรรยากาศที่ต่อเพราะว่าคุณอดิศรเพียงเกตก็ออกมาซ้ำอีก
ใช่ครับ มาซ้ำอีกครับอันนี้เน้นเรื่องหัวสวเป็นหลักเลย
ครับอืม
บอกว่าร้ายแรงน่ากลัวกว่าที่ได้ยินอาจกระทบกับการออกกฎหมายและการคัดเลือกกรรมการองค์กรอิสระรวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญฮะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไปยกบอกว่าสวเนี่ยไปเลือกอธิบดีอดีตอธิบดีกรมทางหลวงเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับ
อ่า
กกตแจ้งข้อกล่าวหาสวและคนของพรรคการเมืองเนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้าคน
ครับ
แล้วก็ถูกกล่าวหาจากสี่องค์กรร่วมกันเพราะว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเนี่ยเป็นมาจากสี่องค์กรรวมกันนะครับคือกกต
อืม ครับ
ดี เอส ไอ อัยการตำรวจนะครับแล้วก็มีบันทึก การประชุมแผนอะไรต่างๆใช่ครับเอามาโชว์เลยเอามาโชว์เลย
ก็ยก ยกบันทึกเลยแหละ ยกบันทึกกลางสภาเลยฮะว่าเป็นยังไงแล้วมีรายชื่อต่างๆเยอะเลยนะ
มีรายชื่อแล้วก็ไปบอกว่าคุณอนุทินเนี่ย
อ่ะ
นายกเนี่ยมีชื่ออยู่ในลำดับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดฮะ
ครับ
ประธานวุฒิสภาคุณมงคลสุรสัจจะลำดับที่สาม
อืม
นะครับฉะนั้นต้องยืนยันว่าจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ครับ อ่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตตรงนี้แหละคือคือไม่ใช่ผู้ถูกกล่าวหาของคดี
นะครับ
ดี เอส ไอแต่คดีกกต
ครับ อ่าเป็นถูกกล่าวหาในคดีกกตใช่ครับ
กกตนะคนละเรื่องกัน
เขาแจ้งหนังสือไปแล้วไปรับทราบแล้วนะครับ
อ่า คนละเรื่องกันนะครับต้องบอกว่าเวลาตอบนี่เขาตอบเรื่องสวสิ
อ่า ใช่ครับ ครับ
อย่าไปตอบเรื่อง <laughs> อะไรนะ
เรื่องเรื่อง ดี เอส ไอ
ดีไซน์นะต้องกกตเขาเป็นลำดับที่อะไหรหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
นะครับเขาก็มีรายชื่ออยู่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่คุณอดิศรอย่างเดียวนะคุณหมอวายโยจากพรรคประชาชนก็พูดเรื่องหัวสว
อ่า ใช่ครับครั้งนี้มาด้วยนะครับบอกว่ากระบวนการหัวสวทั้งการใส่เสื้อและเนคไทเหลืองเนี่ยมีโพยตรงกันเป็นความผิดปกติของคะแนนแน่นอน
ครับ อืม ครับ อ่า
ทำให้สวเนี่ย คือพอคุณหมอวโยพูดเนี่ยสวหลายคนลุกขึ้นประท้วงเลยนะครับแต่คุณหมอวโยก็อธิบายต่อเนื่องบอกว่าทั้งหมดที่พูดมายกสมการทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมันชี้ชัดเลยฮะว่ามันมีกระบวนการนี้อยู่
อ่ะ อืม ครับแต่ว่าไม่ได้สวที่ปกป้องสวกันหมดนะสวสายอิสระอาจารย์อะไรนะนันทนะนันทนา
นะครับ ครับ อาจารย์นันทนาครับ
อ่ะก็ออกประท้วงสวเอง <laughs> ไปฟังเสียงทั้งสองท่านเลยครับ
ใช่ครับ <laughs> มีเสียง ครับ ครับ
พยายามอธิบายว่า สถิติอย่างนี้ ต้องชั้นเซียนครับ ถึงจะปรากฏ กลุ่มที่หนึ่งได้รับเลือก ไปเลือกกลุ่มที่ยี่สิบก็เบอร์เป๊ะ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  นักวิชาการสถิติบอกว่าถ้าเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ ไม่ใช่บังเอิญ มันเป็นการจัดตั้งมันเป็นโพย เลือกตั้งจริงๆซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบสามครั้งติดต่อกันก็ไม่เป๊ะถึงขนาดนี้ครับ อนุทินชาญวีรกูลเหมือนกันครับ ผมก็อยากถามท่านนายกรัฐมนตรี ว่าอนุทินหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นอนุทินเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีคนนี้หรือเปล่า ถ้าเป็น ผมจะไว้วางใจได้ยังไงว่าท่านไม่แทรกแซง สี่เดือนที่ท่านเข้ามาไม่ใช่ยุบสภาแต่ผมเข้าใจของผมว่าท่านจะมายุบคดีนี้
ความผิดเนี่ยเหล่านี้มันจะผิดก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อมีการให้ผลประโยชน์กันมีการจ้างวานกันซึ่งข้อมูลพวกนี้ผมไม่มีหรอกผมเข้าถึงไม่ได้ แต่ก็ตามข่าว เขาก็มีการสืบค้นถึงเส้นทางการเงินเส้นทางการโทรศัพท์ติดต่อพรรคการเมืองนั่นพรรคการเมืองนี้มันต้องมีปัจจัยคือมีโพยมีเส้นทางการเงินที่ผิดปกติแล้วก็มีเส้นทางทางโทรศัพท์ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินท่านประธานว่าทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเขามีแล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องฝากผ่านนโยบายข้อที่เก้าโดยเฉพาะข้อที่ เก้าจุดสอง เนี่ยให้กับท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.เนี่ยไปกำกับดูแลให้พี่น้องประชาชนและพวกผมในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนได้มั่นใจ ว่าครม.และท่านนายกที่พวกผมเลือกมาเนี่ย จะปฏิบัติตามนั้นจริงๆ
ครับก็เป็นการอภิปรายนะสุดท้ายเนี่ยหลังการอภิปรายแล้วนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลออกมานอกห้องประชุมเนี่ยบอกว่าสิ่งที่คุณ
ครับ
ทวีสอดส่องอภิปรายเป็นเท็จ
ครับเป็นเท็จแล้วก็นักข่าวถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอาจจะให้คะแนนยังไงการอภิปรายแกบอกว่าถ้าเป็นพันตำรวจเอกทวีหัวหน้าพรรคประชาชาติให้ศูนย์คะแนน
อ่า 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 ให้ศูนย์ให้ศูนย์
นะฮะ ครับ
แต่ว่า คนหนึ่งเป็นนักกฎหมายอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยไม่ยอมรับเข้าไปดู กระทรวง ยุติธรรม
ครับ
ทั้งที่เป็นนักกฎหมาย
ครับ
ทั้งที่ชำนาญด้านกฎหมาย
ก็ก็ก็คือจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องสองเรื่องนี้นะครับเรื่องคดีหัวสวและคดีเขากระโดงครับ
อ่ะ ครับ อืม ครับ
บอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ย้ำเลยว่าผมรับไม่ได้
อืม อืม
กับการที่การเมืองจะลงไปใช้กฎหมายในหน่วยงานรัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองฮะ
ครับ อ่าและขอขอเว้นเลย
ครับ
พูดตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับ
นะตั้งแต่มารับรองนายกว่าไม่ยุ่งกับสองคดีนี้
ใช่ครับ
นะครับขณะที่คุณทรงศักดิ์ทองศรีนะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าไงครับ
ยังนั่งตำแหน่งเดิมนะครับก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีศาลไหนชี้ว่าที่ดินเป็นของการรถไฟนะฮะ
อืม อ่ะ
<laughs> ครับ
ฮะ
อ่าแล้วก็บอกว่าทั้งสามคดีหลักเนี่ยก็คือศาลฎีกาศาลอุทธรณ์
อ่า
ภาคสามนะครับแล้วก็ศาลปกครองเนี่ย
อ่ะ
ศาลชี้เพียงว่าที่ดินไม่สามารถออกโฉนดได้ฮะไม่ได้ตัดสินว่าเป็นของการรถไฟ
เอา เหรอ
ครับ
อ่านคำพิพากษาดีปะเนี่ย
<laughs> ครับ
คำพิพากษาบอกชัดนะ พี่ก๊อฟ
บอกชัดครับบอกชัด
ในคำพิพากษาฎีกาชัดมากนะ
ใช่ครับ ใช่ครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่
อ่า
แปดศูนย์สองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อ่า
นะครับและ แปดสี่สอง ถึง แปดเจ็ดหก มันมีหลายคำพิพากษานะฮะ
ครับ
กับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสามคดีหมายเลขดำที่
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
และหมายเลขแดงที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
อืม
เขียนไว้ชัดเลยนะครับว่าที่ดินบริเวณเขากระโดงห้าพันแปดสิบสาม
ครับ
ไร่ แปดสิบ ตารางวาเป็นส่วนหนึ่งของพระราช พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางหลวงต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีเป็นที่รถไฟฮะ
อืม อ่ะไหนบอกว่าไม่มี
ตั้งแต่สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ฮะ
ไหนบอกว่าไม่มีคำพิพากษาไหนมีนะครับคุณทรงศักดิ์นะครับมันมีในคำพิพากษานี่เราคัดคำพิพากษานะครับและก็สุดท้ายเนี่ยการรถไฟฟ้องต้องฟ้องเป็นรายแปลงใช่ไหม
มีครับเขียนไว้ชัดครับ ครับ ครับครับ
ฟังแองในโซเชียลบอกแล้วก็มีการอภิปรายด้วยบอกว่าอภิปรายในสภาเนี่ยมีสสท่านหนึ่งเนี่ยอภิปรายบอกว่าตามถ้าการรถไฟฟ้องทีละแปลงเนี่ยใช้เวลาสองร้อยปี
ครับ
ถึงจะฟ้องหมดนะฮะผู้ว่าการรถไฟว่าไงครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมี ตอนนี้ท่านได้ไปลงนามอนุมัติให้ฟ้องคดีผู้ถือครองเอกสารสิทธิ์เขากระโดงแล้ว
อ่ะ อืม ครับ ครับ
โดยเลือกสองแปลงก่อนนะครับ
อืม
ก็คือแปลงที่ปปชชี้มูลว่าเป็นการออกโฉนดโดยไม่ชอบครับ
ครับ
อ่าซึ่งชี้มูลมาก่อนแล้วนะครับก็คือเป็นโฉนดที่ดินเลขที่สามสี่หกหกกับแปห้าหกสี่
อืม ครับ
เราก็ไปดูครับสองแปลงนี้เป็นที่ไหนโฉนดแปดห้าหกสี่นะครับสามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานหกสิบห้าตารางวาผู้ครอบครองคือภรรยาของอดีตนักการเมืองบ้านใหญ่บุรีรัมย์ก็คือคุณกรุณาชิดชอบ
อ่า ครับ อ้าว อ๋อ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็โฉนดที่ดินเลขที่สามสี่หกหก เจ็ดไร่หนึ่งงาน ห้าสิบห้าจุดแปด ตารางวาผู้ถือครองกรรมสิทธิ์คือบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดครับ
ก็คือชิดชอบ
ครับผม
นะชิดชอบนะครับก็
ครับ
ต้องบอกว่านี่คือเรื่องเขากระโดงและก็หัวสว
ครับ
ที่จะตามไปหลอนตลอดอายุรัฐบาลนะฮะและทุกคนจับตาไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนักกฎหมายสื่อมวลชนและนักวิชาการจับตาว่า
ครับ
ในช่วงเวลาที่พรรคภูมิใจไทยมีอำนาจเนี่ยจะสั่งยุติหรือยื้อคดี เรื่องของเขากระโดงและสวสวเนี่ยได้ไปถึงไหนอย่างไรนะครับแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะยืนยันต่อในสภาว่าจะไม่ใช้อำนาจเข้าไปแทรกแซง
ครับ ครับ
แต่คนเชื่อไหมนั่นคือคำถามใหญ่ๆนะครับเราจะพักกันสักครู่นะครับหลังจากนั้นกลับมาติดตามนะครับในเวลาที่เหลือเนี่ยครับจนกระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลโหมประชานิยมเพื่อถ้าเป็นภาษาการเมืองซื้อเสียงล่วงหน้าอย่างไรพักครู่เดียวครับ
ครับ